มาครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว ห้างยิงปลานะครับ ซึ่งผมได้ทำ คิดค้นขึ้นมาใหม่ ไม่รู้จะใช้ได้จริงหรือเปล่า มาลองกันดูเลยครับ อย่างแรกเลย ถ้าเจอต้นไม้ต้นลักษณะนี้อยู่ใน ริมหนองน้ำหรือว่าริมห้วยริมอะไรนี่จัดได้เลยนะครับผม นั่งสบายแน่นอน มาใส่กันเลย วิธีใส่ไม่ยากครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย ชึบ น็อต ยาวประมาณ นิ้วครึ่งครับผม หรือ2นิ้ว แล้วน็อตประมาณ2นิ้วนะ เบอร์ประมาณเบอร์14ชึบขึ้นมา แล้วก็ เล็งต้นไม้ไว้ว่ากะเอามันจะ ได้ใช้ห่างขนาดไหน น่าจะเป็นตัวนี้แล้วก็เสียบเข้าไปเลย เสียบน็อตไว้รอเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ ใส่อุปกรณ์พ่วงเสริมขึ้นมา ขันแน่นเลยนะครับ เอ้ยอย่าเพิ่งขันแน่นดิ เอาขึ้นไปบนสุดค่อยขันก็ได้ หรือว่าจะขันตรงนี้ก็ได้ถ้าต้นไม้มัน พื้นที่มันขึ้นไปได้ครับ เนี่ย ประมาณนี้ ชึบ นี่มันจะอยู่ในลักษณะนี้ ก็ขันเลย ปิดก่อน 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 ขันเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ
อุ้ย มดเต็มตีนเลย
เฮ้ย มดบ่กัดหรอกนะ อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า <laughs> ลองมาเทสดูให้ดูครับ อ่ะ ฝั่งนี้ โอเค เนี่ยครับ ห้างยิงปลาระบบใหม่ ใช้งานได้จริงไหม งั้นเราไปขึ้นกันดูเลย จัดไป เอาเหรอ เดี๋ยวมาดูการขึ้นกันไปเลย มันจะขึ้นได้ไหม อันนี้มันสูงไป ผมบอกมันต้องมีกิ่งไม้เกาะ ไม่เป็นไร ผมจะกระโดดขึ้นไปเลย เป็นไง โอเคเลยครับ ห้างยิงปลา แต่มันจะลำบากหน่อย เวลาที่เราต้นไม้เป็นต้นเดียวๆ ที่มันไม่มีกิ่งก้านที่เราจะเกาะขึ้นไปสูงๆ ครับ แต่ระยะยิงปลาเนี่ยไม่ต้องสูงมากเท่าไหร่ก็ได้นะ เหี้ย โคตรแน่น ท่านั่งท่าบังจะได้ไหม ยืนยังก็ได้เลยครับ โอ้โห สุดยอดเลย เนี่ย ยืนยังได้เลย สุดยอดเลยห้างตัวนี้ เหมาะสำหรับพวกที่ไม่มีต้นไม้เกาะ ต้นไม้ขึ้น หรือว่าต้นไม้มันไม่มีกิ่งให้เราเหยียบอะครับ ลักษณะตรงๆ แบบนี้เนี่ยจัดได้เลย ห้างยิงปลาของช่องหมานๆอีสานพาม่วนครับ สุดยอดเลย นั่งท่ายืนสิ ปะ อะปะ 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 โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหมานๆอีสานพาม่วนเราด้วยนะครับผม เผื่อมีคลิปอะไรดีๆ ผมจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ